ข้างนอก มือใหม่ไป ทำไมทำอย่างนี้อยากใส่ หน้าไงตั้งเนื้อแต่ไม่ได้
เป็นแฟนคลับใหม่อะไรเงี้ย
อ๋ออยู่นี่
มาไหมมาไหม ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่สนใจ
การกับทีม ไปไม่ได้เลย เอาไปเหรอ Navigator ไปไหนละ
ได้ครับไม่ได้ที่คุณ
ทำไมไม่เดินล้มๆอ่ะโอ้แกนี่ ไม่ห่วงศิลปินเลย
ห่วงก็ห่วงตัวเอง
ศิลปินชั้นต่ำด้วย
ไม่แต่แขนยาวขายาว
<laughs>
ไม่เขาตอบแหละ อ๋อขับรถมาเองเหรอ ติดว่ะติดว่ะไปไปไปเหอะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน ต้นเจอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ที่ไหนวะวันอาทิตย์
พรุ่งนี้ต้นไปกี่โมงอ่ะ ตรงไหน เหนื่อยจะบ้าตาย
ใช่
นะคะหนึ่ง สวยอ่ะ แถวแถวเยอะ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 
สวัสดีครับพี่ สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาของให้หน่อยอ่ะ เอาของให้ต้อมหน่อยดิเร็วๆดิเอาไปเลยเอา นั่น เนี่ยค่ะน้อง พี่หรอ
พี่คนได้ ไม่จำผมเลยจ้ะ นิวแคร์จำไม่ได้เลย